สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่นอนยกได้นะคะ ที่นอนพับได้ เก็บของข้างใต้ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ ก็คือเอาสอง สองเตียงเล็กมาติดกันนะคะ มาประกบคู่กัน ส่วนอันนี้ <laughs> ก็จะเป็นเตียงที่กำลังประกอบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนนะคะ ว่าเขาใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวดูอันนี้ นี่คือฐาน ฐานรอง รองที่นอนอันนี้นะคะ นี่ ฐานเขาจะเป็นแบบนี้ เหล็ก เหล็กเส้นไม่ใหญ่นะคะ ดู ดูนิ้วมือดิฉัน เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่นิ้วนะคะ ถ้า ถ้าช่างเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะ อันนี้ขอบโครง โครงก็จะใหญ่หน่อย แต่ว่าเป็น เป็นฐานเนี่ย กลางๆมันเป็นคานมันจะเล็กๆนะคะ ก็จะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคานนะคะ แล้วก็โครงเว้าไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระบบยกของเขานะคะ ระบบยกเตียงของเขา นี่เห็นชัดไหมคะ มันจะดำๆมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่างนี่ก็รู้ น่าจะรู้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกนะคะนี่ เป็นตัวดันช่วยดันขึ้นเราจะ แล้วก็จะล็อกค้างไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ไม่หนักนะคะ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ใส่ทั้งสองด้าน อันนี้เป็นแบบว่าให้มันงึบลงนะคะ ถ้า ถ้าแบบไอเนี่ยมันค้าง ไฮดรอลิกมันค้างนะคะ ตรง ตรงนี้ขาวๆนี่ก็เป็นไว้รอง รองขอบเหล็กอันนี้แหละค่ะเนี่ย มัน มันจะรองไม่ให้มันลงไปพื้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็กัน กันมันถลอกนะคะ นี่ แล้วก็เตียงอ่ะ ก็จะเอาสองเตียงมาติดกัน อันนี้มันถอดออกได้ เห็นไหมคะ มันเป็นพลาสติก เป็นที่ครอบนะคะ แบบครอบให้มันติดกัน มันจะได้ไม่ไหลออกจากกันนะคะ เวลาใช้งาน ส่วนตัวฐานนะคะนี่ ก็ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะคะ ข้างใต้ก็จะมี มีตีนมันมีขามันนะคะ ก็สามารถถูพื้นถูอะไรได้ ง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกลางตรงระหว่างที่มันต่อกัน คือเราสามารถแยกไปเป็นเตียงเล็กได้นะคะ แยกไปเป็นเตียงเล็กแบบแบบตัวนั้นได้ ถ้าจะเอาเตียงใหญ่ก็เอาสองอันมาประกบกัน เขาทำแบบดีไซน์ออกมาดีมากเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใส่มือจับให้มันเวลาเราดึงขึ้นดึงลงนะคะ มันก็จะได้ง่ายเนาะ ตอนนี้เราก็ เก็บ <laughs> เก็บไอ้นี่ เก็บผ้าห่มลูกค้าไว้นะคะ เดี๋ยวจะ เอาลงให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะคือจับ จับสองด้านนะคะ พร้อมกัน เดี๋ยวจะ นี่ จับสองด้านพร้อมกัน แล้วก็ดึงลงมาปุ๊บ ดึงลงมาเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นที่นอนแบบนี้ ที่นอนปกตินะคะ ถ้า ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่ามันเก็บของได้ มันยกขึ้นได้เนาะ อืม ก็ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่แบบ เวลาเรายกขึ้นยกลง ที่นอนมันก็จะไม่ยับนะคะ มันจะเป็นแค่หมอนมันกิ้งไปกิ้งมาแค่นั้นแหละ เวลาเราจะยกขึ้นแล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นมือจับหรือเปล่านะ เนี่ยจะให้เห็นมือจับอันนี้ ก็จับตรงนี้จับสองข้างนะคะ เพราะว่ามันเตียงใหญ่เนาะ จับสองข้างพร้อมกันแล้วก็ยกขึ้น นี่ ระบบเขา มันก็จะยก ขึ้นนะคะ ระบบไฮดรอลิก อุ้ย แต่ยังมืดคือวะ เดี๋ยวจะไป ดึงขึ้นดึงลงให้ดูนะคะ ดูระบบเขา มันจะงอเงียบงอ แต่กลัวมันร่วงใส่หัวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับช่างนะคะ ใครอยากได้เตียงที่พับเก็บได้ อุ้ย เพื่อนบ้านนะคะ เราไปดูแอบดูเพื่อนบ้านดีกว่า พรุ่งนี้ก็ล็อกดาวน์นะคะ ล็อกดาวน์สิบเก้าวันห้ามออกจากบ้านนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้เป็นโครงสร้าง โครงสร้างฐานเตียงนะคะ ทีนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กเนี่ย เหล็กเล็กๆ เหล็กเล็กๆ เป็นโครงมัน เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไม่ได้ยากนะคะนี่ถ้าช่างดูก็รู้เลยนะคะปึ๊บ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  ปึ๊บ แล้วตรงนี้เขาก็จะใช้ เนี่ย มันยกขึ้นแบบนี้ แฟนกำลังจะประกอบนะคะ แฟนกลับไปเอาอุปกรณ์ที่บ้านมานะคะ นี่ตรงตรงที่รอง รองฟูกนะคะเห็นไหม มันจะเป็นไม้กระดานแบบนี้ แล้วเขาก็เย็บแบบนี้ เย็บเย็บแม็กมั้งไม่รู้ว่าเย็บอะไรนะคะ มันเหมือนแม็ก แล้วก็จะเป็น ผ้าแบบนี้ บางๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ แต่ก็ดีนะคะเนี่ย ตัวนี้เนี่ย มันที่ตุรกีมันราคาห้าพันนะคะห้าพันเทเลคูณสี่ ก็ประมาณสองหมื่นนะคะเนี่ย เนี่ยเตียงใหญ่เซตนี้สองหมื่นนะคะแต่ว่าเตียงนี้ถ้าเป็นแบบ ซื้อมือหนึ่งก็ราคาพัน พันเทเจ็ดแปดร้อยเทนะคะแต่ว่าเราซื้อมือสองมามันได้สามร้อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะคะเราก็ต้องมาแกะนู่นแกะนี่ซื้อนั่นซื้อนี่มาวันนี้เพิ่งไปซื้อไม้นั่นแหละ ตัวตัวเนี่ย ตัวนี้อันเก่านะคะเนี่ย แล้วก็ไปซื้อมาใหม่นะคะ อืม ไปลองทำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ